الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله العظيم พี่น้องผู้ศรัทธา ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน วันเวลาเนี่ยมัน ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ พวกเราเนี่ย เพิ่งจะ ถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนกันมานี่ก็เกือบจะ ครบประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะ เข้าสู่เดือน ซุลฮิจญะห์นะครับ พี่น้องของเราหลายๆคนนะครับกำลัง เตรียมตัว กำลัง เตรียมพร้อมนะครับที่จะเดินทางไป ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับหน้าบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งเป็นอิบาดะห์ที่มีความสำคัญนะครับสำหรับ ผู้ศรัทธาแล้วก็เป็น รุกลหนึ่งจากบรรดารุกล ทั้งห้านะครับของอิสลามนะครับมันแสดงให้เห็นว่าอะไรครับ ผู้ศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้ว่างเว้นนะครับจากการ ทำอิบาดะห์จากการทำคุณงามความดีนะครับในรอบปีมันก็จะอะไรสับเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับพี่น้องครับ รอมฎอนเนี่ยผ่าน เรามาเนี่ยก็เกือบจะสองเดือนแล้วนะครับ เรา รู้สึก ได้ไหมว่านะครับลองมองย้อนกลับไปว่าการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนของเรานะครับกับการใช้ชีวิต นอกเดือนรอมฎอนเนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อีหม่านก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำอิบาดะห์ต่างๆนะครับเรื่องการทำความดีต่างๆนั้นเนี่ย เนี่ยเรารู้สึกได้นะครับเห็นได้ชัดเจนว่า รอมฎอนเนี่ย มันมีคุณค่ากับเรา มากมายเหลือเกินนะครับในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พระองค์ทรงเมตตาทรงโปรดปรานบ่าวของพระองค์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วเราก็ได้แต่หวังว่าอะไรอิบาดะห์หรือว่าการทำความดีต่างๆตลอดเดือนรอมฎอนของเราและนอกเดือนรอมฎอนนั้นเนี่ย ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของเราด้วยนะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นเนี่ยไอการที่เรา ได้รับสิ่งดีๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่พระองค์เนี่ยให้เรามีชีวิตได้พบเจอกับเดือนรอมฎอนนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางไป ประกอบ พิธีฮัจญ์นะครับณบ้านของพระองค์นะครับหรือแม้กระทั่งอะไรพระองค์ให้เราเนี่ยมี กำลังวังชานะครับในการประกอบอิบาดะห์ต่างๆนะครับแม้กระทั่งอะไรการที่เราเนี่ย ตื่นนอนขึ้นมาในยามเช้านะครับแล้วก็ยังมีชีวิต ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับว่าถือเป็น เนียมัตถือว่าเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบ่าวของพระองค์นะครับซึ่งถ้าหากว่าอะไรเราจะนับความโปรดปรานที่พระองค์ทรงประทานให้กับบ่าวนั้นเนี่ยแน่นอนมันไม่สามารถที่จะ คำนวณนับได้ที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรวะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮานะครับ แต่มีเนียมัตหนึ่งนะครับที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกถึงความสำคัญนะครับให้เราขอบคุณต่อพระองค์นะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ใน สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอายะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลิอุติมมะนิอ์มะตีอะลัยกุมวะละอัลละกุมตะฮตะดูน กะมาอัรซัลนาฟีกุมรอซูลันมินกุมยัตลูอะลัยกุมอายาตินาวะยุซักกีกุมวะยุอัลลิมุกุมุลกิตาบะวัลฮิกมะ วะยุอัลลิมุกุมมาลัมตะกูนูตะอ์ละมูน ฟัซกุรูนีอัซกุรกุม วัชกุรูลีวะลาตักฟุรูน นะครับ นี่คือเนียมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงนะครับใน ตัฟซีรอัตตบรีครับได้บอกไว้ว่า วะลิอุติมมะนิอ์มะตีอะลัยกุมบิบายานิชรออีมิลละติกุมุลฮานีฟียะห์ วะฮดียะกุมลิดีนคอลีลีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นะครับนี่คือเนียมัตที่อัลลอฮ์ ตะอาลานะครับประทานให้กับอุมมะห์นี้นะครับ ด้วยกับการที่พระองค์ให้ ทางนำแก่พวกเรา พระองค์ให้บทบัญญัติ อันอิสลามแก่พวกเรานะครับบทบัญญัติอันฮานีฟียะห์บทบัญญัติที่บริสุทธิ์นะครับจากชิริกต่างๆนะครับ เหมือนกับอะไรศาสนาของบรรดานบีก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่น ศาสนาของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้เคย ขอดุอานะครับต่ออัลเลาะห์นะครับให้ลูกหลานของท่านเนี่ยเป็น มุสลิมนะครับขอดุอาให้มักกะฮ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ผู้ศรัทธาเนี่ยได้ไปเยือนนะครับและเป็นสัญลักษณ์ อันยิ่งใหญ่ ของศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับเคยขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ขอให้มีรอซูลขึ้นมาท่านหนึ่งจาก ลูกหลานของท่านนะครับแล้วทุกอย่างมันก็อะไรปรากฏขึ้นนะครับ ที่อัลเลาะห์ตรัสไว้ว่าอะไรกะมาอัรซัลนาฟีกุมรอซูลัมมินกุมยัตลูอะลัยกุมอายาตินาวะยุซักกีกุมวะยุอัลลิมุกุมุลกิตาบะวัลฮิกมะฮ์วะยุอัลลิมุกุมมาลัมมาลัมตะกูนูตะอ์ละมูน อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูลมายังพวกเจ้านะ เพื่อที่มาอะไรมาอ่าน อายะห์อ่านโองการต่างๆวะยุซักกีกุมมาขัดเกลา มาทำให้บริสุทธิ์นะครับจากชิริกหรือว่าการดำเนินชีวิตที่มัน มีอัคลากที่มันญาฮิลียะห์นะครับ วะยุอัลลิกุมุลกิตาบะวัลฮิกมามาสอน คัมภีร์มาสอนอัลกุรอานแล้วก็ สอนถึงบทบัญญัติต่างๆนะครับและสอนในสิ่งที่ พวกเจ้าเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยปรากฏเกิดขึ้นในดินแดน มักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์นะครับ เป็นรอซูลที่มาอ่านกุรอานนะครับให้อุมมะห์ของท่านฟังนะครับมาขัดเกลาอุมมะห์ของท่านให้บริสุทธิ์จากชิริกนะครับจาก สิ่งต่างๆที่มัน เป็นมุอ์ซิยัตหรือว่าสิ่งต่างๆที่มัน ตรงกันข้ามกับศาสนาของอัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็นะเราคงที่จะอะไร ไม่ได้เรียนรู้นะครับเราคงที่จะ ไม่ได้มีไม่ได้รับทางนำจากอัลกุรอานนะครับที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงส่งผ่านมายังตัวท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราคงจะไม่ได้รับฮิกมะห์ต่างๆหรือว่าความรู้ต่างๆนะครับทำให้เราเป็นบ่าวที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือเนียมัต ที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้ว่าอะไรฟัซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรูนนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องอะไร ระลึก อยู่เสมอนะครับว่าการที่เราได้เป็น มุสลิม การที่เราได้เป็น มุมินนะครับเป็นผู้ปฏิบัติตามสุนนะห์ ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เราจะต้องตระหนักและก็ขอบคุณต่ออัลเลาะห์นะครับ ในตัฟซีรได้บอกไว้ว่าอะไรฟัซกุรูนีอัยยูฮัลมุมินูนบิฏออะติกุมอียายะฟีมาอามุรุกุมบิฮวะฟีมาอันฮากุมอันฮุอัซกุรกุมบิเราะห์มะตีอียากุมวะมัฆฟิเราะตีละกุม เราเนี่ยต้องอะไร ระลึก ถึง เนียมัต ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออะไรการที่เราต้องตออัตต่อพระองค์นะครับต้องเชื่อฟังพระองค์ ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้นะครับออกห่างหรือว่า ละเว้นนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามเรานะครับ และพระองค์ก็จะทรงให้อะไรเพิ่มพูนเนียมัตหรือความดีต่างๆให้กับเราวะมักฟิรตีละกุมและพระองค์ก็จะทรงอะไร อภัยโทษให้กับพวกเรานะครับ อัชกุรูลีอายุฮันมุมินูนฟีมาอันอัมตุอะลัยกุมมินัลอิสลามวัลฮิดายะห์ลิดดีนิลลซีชะเราะตุลิอัมบิยาอีวะอัสฟิยาอี ให้เราเนี่ยอะไรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับต่อเนียมัต อันอิสลามที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเราต่อเนียมัตอัลฮิดายะห์นะครับที่พระองค์ได้ทรง ให้ทางนำกับพวกเรานะครับที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้รับศาสนาที่พระองค์ได้เคยประทานมาให้กับอะไรบรรดาอัมบิยะห์ ทั้งหมดก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราเนี่ยอยู่บน เส้นทางเดียวกับอะไรบรรดานบีเหล่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วเราเนี่ยจะไม่ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับเมื่อเราไม่ เนรคุณต่อพระองค์นะครับต่อเนียมัต ที่พระองค์ได้ทรงประทานมาให้กับเรานะครับพระองค์ก็จะทรง เพิ่มพูนความดีงามให้กับพวกเราพระองค์ก็จะทรง อภัยโทษให้กับพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับการที่เรามี อันอิสลามนะครับมี ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาชี้แนะแนวทางให้กับพวกเรานั้นเนี่ยถือว่าเป็นเนียมัตที่ ยิ่งใหญ่มากๆที่เราจะต้องชุกร ที่จะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยกับการตออัตต่อพระองค์นะครับด้วยกับการเชื่อฟังพระองค์นะครับด้วยกับการ ปฏิบัติตามตามแนวทางของพระองค์อย่างเคร่งครัดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับ เพราะถ้าหากว่าอะไรเราเนี่ยไม่ ขอบคุณต่อเนืมัดของพระองค์นะครับเป็นบ่าวที่เนรคุณต่อพระองค์นะครับ มันมีโอกาสที่อะไร เราเนี่ยจะเบี่ยงเบนหรือว่าหันเห ออกไปจาก ทางนำของพระองค์นะครับหันเหออกไปจากอัสซิรอตัลมุสตะกีมทางที่เที่ยงตรงนะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแล้วเราเนี่ยจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรนะครับ อันเซดบินอัสลัมนะครับอันอันมูซาอะลัยฮิสสลามกอลยาร็อบ ไกฟอัชกุรุกะ กอลละฮูร็อบบุฮู ตัซกุรนีวะลาตันซานีฟะอิซาซักกัรตะนีฟะกัดชะกัรตะนีวะอิซานะซีตะนีฟะกัดกะฟัรตะนีนะครับ จากเซด บินอัสลัมนะครับได้เล่าว่าเป็นการ สนทนาระหว่างท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับได้ถามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอะไร ฉันเนี่ยจะขอบคุณพระองค์ได้อย่างไรนะครับอัลลอฮ์ก็ได้ตอบว่าอะไร ตัซกุรนีวะลาตันซานี ให้ท่านเนี่ยรำลึกถึงฉันอยู่เสมออย่าได้หลงลืมฉันนะครับฟะอิซาซักกัรตะนีฟะกัดชะกัรตะนีเมื่อใดก็ตามที่อะไร เจ้าเนี่ยระลึกถึงฉันนะครับ นั่นแหละก็คือการ ขอบคุณฉันแล้ววะอิซานะซีตะนีฟะกัดกะฟัรตะนีแล้วเมื่อใดก็ตาม ที่ท่านเนี่ยอะไร หลงลืมฉัน นั่นก็คือการที่ท่านอะไรครับ เนรคุณต่อฉันนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแน่นอนว่าอะไร การที่เราเนี่ยจะ ระลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะ ขอบคุณพระองค์หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยจะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่าง เรียบร้อยอย่างสวยงามเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็อะไรมีอุปสรรคมีการหลงลืมหรือว่ามีความยากลำบากนะครับบางทีมันมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมาคอยขัดขวางนะครับมีชัยฏอนมาคอยขัดขวางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการที่เราที่จะขอบคุณหรือว่าระลึกถึงพระองค์ในการที่เราจะ ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์นะครับมีหะดีษนะครับจาก มุอาซบินญะบันนะครับอันมุอาซบินญะบันอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านมุอาซบินญะบันนะครับ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะคซะบิยะดิฮิวะกาลยามุอาซวัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุกะ ฟะกาลอูซีกะยามุอาซลาตะดะอันนะฟีดุบริกุลิศอลาติน ตะกูลุ ท่านมุอาซบินญะบัลได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ดึงมือของฉันนะและได้กล่าวว่าอะไรขอสาบานด้วยอัลลอฮ์นะครับ ยามุอาซฉันเนี่ยรักท่านมาก ฉันจะสั่งเสียท่านด้วยกับ ดุอานะครับให้ท่านเนี่ยได้อ่านทุกครั้งหลังละหมาดนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาบทนี้แก่ท่านมุอาซบินญะบัลว่าอะไร อัลลอฮุมมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกนะครับยาอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือข้าพระองค์นะครับในการที่จะ รำลึกถึงพระองค์ในการที่จะ ขอบคุณพระองค์นะครับในการที่จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างครบถ้วนอย่างเรียบร้อยอย่างสวยงามนะครับ นี่คืออะไรดุอาที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้สอนท่าน มุอาซบินญะบัลนะครับซอฮาบะห์ที่เป็นที่รักของท่านนะครับพี่น้องครับ มันแสดงให้เห็นว่าอะไร ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ภายใต้การ ช่วยเหลือการดูแลของพระองค์นะครับขณะที่เราจะ ระลึกถึงพระองค์นะครับจะ ขอบคุณพระองค์หรือว่าจะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์เนี่ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติกับพระผู้เป็นเจ้าก็คืออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้วนะครับแต่เรายังจะต้องอะไร ขอความช่วยเหลือนะครับจากพระองค์นะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย ขอให้เราเนี่ยอะไร ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ต่อเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ก็คือที่พระองค์ได้ทรงประทาน อันอิสลามมาให้พวกเราทรง ให้ทางนำกับพวกเรานะครับให้เราระลึกถึงพระองค์อยู่เสมออย่าได้หลงลืมพระองค์อย่าได้เนรคุณพระองค์นะครับขอบคุณต่อพระองค์ด้วยกับการตออัตด้วยกับการเชื่อฟังพระองค์นะครับปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนะครับอินชาอัลลอฮ์พระองค์จะทรง เพิ่มพูนสิ่งดีๆให้กับเรานะครับทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีม วะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาต วัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة.